ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกท่านจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ผมเข้าไปนั่งในหัวใจของท่าน ในตับไตของท่านในลำไส้ใหญ่ของท่านขอบคุณจริงๆจากใจเลยครับว่า ท่านไม่ดูแลร่างกายกันเลย มันจะได้
Get out ออกไป เราไม่เอานาย ไอ้มะเร็งร้าย ออกไป ออกไป ออกไปไป Get out ออกไป Get out ไปเลยไปไปไกล Get out ออกไป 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 Get out ออกไป
การรับประทานผักและผลไม้สีเหลือง สีส้ม ซึ่งมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เป็นประจำ ช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆ ได้นะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ครอบครัวเอมอ่อนได้บ้านใหม่ใกล้โรงเรียน สองร้อย เมตร ขณะผู้ใจบุญยังหลั่งไหลช่วยเหลือ ด้านอบต.ช้างทูน เทศบาลหนองบอน โรงเรียนอัมพร ร่วมแก้ไขปัญหาพร้อมดูแลทุนการศึกษา คนร้ายงัดบ้านผู้จัดการสยามซูซูกิตราดได้ทรัพย์สินไปเกือบ สองแสน บาท สองโค้ชตราด ภูเก็ตประกาศไม่ยอมแพ้กับเกมแรกศึกยามาฮ่าลีกวันในวันนี้ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวเสียงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม ครอบครัวเอ็มอ่อนได้บ้านใหม่ใกล้โรงเรียนเพียง สองร้อย เมตร ขณะอบต.ช้างทูน เทศบาลหนองบอน โรงเรียนอัมพร ร่วมแก้ไขปัญหาพร้อมให้ทุนการศึกษาจากผู้ใจบุญที่ร่วมบริจาค ด้านนายกอบต.ช้างทูนเผย เกือบ สองร้อย รายแจ้งช่วยเหลือจากฝรั่งเศสและเยอรมัน ที่ห้องประชุมโรงเรียนอัมพรจินตการนนท์ ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด นายเกษมมั่นคง นายกอบต.ช้างทูน นายสมชายหนูอิน ประธานเทศบาลตำบลหนองบอน นางบงกฎเกิดคง รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนอัมพรจินตการนนท์ นางสาวกิติมาทวาเรศ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ของเด็กหญิงเอ็มอ่อน ร่วมกันชี้แจงถึงการช่วยเหลือครอบครัวของเด็กหญิงชนาพรและเด็กหญิงทศพรเอ็มอ่อนหลังมีข่าวเผยแพร่ออกไป โดยในวันนี้ทั้งสองได้เดินทางมาโรงเรียนตามปกติหลังจากที่หยุดเรียนไป โดยน้องบอกว่าวันนี้ยังเดินทางมาโรงเรียนและยังคงสดใสร่าเริงและเข้ากับกลุ่มเพื่อนได้ดีนางมงกตกล่าวว่าทั้งสองคนย้ายมาเรียนที่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่สามและพบว่าเด็กขาดเรียนบ่อยมากมาเรียนสัปดาห์ละสามวันและขาดเรียนสองวันเป็นประจำหรือบางวันหยุดมากกว่าสามวันจากสถิติการเรียนปีที่ผ่านมาพบว่าเวลาเรียนหนึ่งร้อยวันมาเรียนเพียงยี่สิบแปดวันเท่านั้นซึ่งเมื่อเด็กขาดเรียนทางครูกิติมาซึ่งเป็นครูประจำชั้นก็จะไปตามให้มาเรียนและทราบว่าบ้านอยู่ไกลจากที่พักบางครั้งก็จะไปส่งในทุกๆวันที่เดินทางมาเรียนบางครั้งก็จะพบผู้ปกครองผ่านมาและรับขึ้นรถมาด้วยทางโรงเรียนให้การช่วยเหลือในส่วนของโรงเรียนคือมีอาหารกลางวันให้ทานส่วนปัญหาครอบครัวนั้นไม่ทราบด้านนายเกษมบอกว่าครอบครัวเอ็มอ่อนมีบ้านพักอยู่ในพื้นที่ตนเองและได้ช่วยเหลือตั้งแต่เรื่องเบี้ยคนพิการที่ทางอบต.จ่ายให้ทุกเดือนโดยให้มารับที่อบต.ทุกวันที่สามไม่เคยขาดและวันที่เขาไปรับก็จะพากันไปทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูกจึงทำให้บางครั้งเด็กต้องขาดเรียน ทั้งนี้เคยสร้างบ้านเทิดไท้ให้โดยอบจ.ตราดซึ่งก็อยู่ไม่ถึงปีตนก็หาบ้านให้ใหม่และอยู่ได้ไม่กี่เดือนก็กลับมาอยู่ที่บ้านเดิมพร้อมยืนยันว่าตนเองไม่ได้ทอดทิ้งให้การช่วยเหลือโดยตลอดขณะที่เขามีอาการ ทางการได้ยินส่งรถไปรับที่รักษาถึงโรงเรียนอยู่หลายครั้งจนสุดท้ายได้รับการเข้าผ่าตัด เนื้องอกที่หูแต่เนื่องจากนายประจักษ์เอ็มอ่อนมีพฤติกรรมส่วนตัวที่ชาวบ้านยอมรับไม่ได้แต่ก็พยายามร่วมกันแก้ไขปัญหานี้
ครับเมื่อวานหลังจากที่เป็นข่าวออกไปเนี่ย ผมก็รับเป็นผู้ประสานงานโดยให้เบอร์ไว้นะครับก็มีติดต่อเข้ามาช่วง ตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนะครับจนถึงเมื่อคืนนี้ ก็ประมาณเกือบเกือบสองละสองร้อยรายซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะบริจาคเป็นจักรยานเพื่อให้น้องเขาได้ขี่มาโรงเรียนแต่ผมก็ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงไว้ว่าน้องยังขี่จักรยานไม่เป็นและโรงเรียนก็เคยหัดให้เด็กขี่แล้วแต่ก็ยังขี่ไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่จะช่วยเป็นในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ซึ่งแจ้งความประสงค์มาสักประมาณ สี่ห้า ราย ซึ่งก็ต้องขอข้อมูลทั้งผู้ปกครองด้วยว่าเขาขี่เป็นไหมถ้าไม่เป็นเนี่ยมันก็จะมาเป็นภาระอีกนะครับถ้าถ้าได้มอบมาแต่ทางออกที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าอยากจะช่วยเหลือเนี่ยเป็นสิ่งของเครื่องใช้สิ่งของในการยังชีพเนี่ย ก็ให้บริจาคตรงมาที่โรงเรียนอัมพรได้เลยแล้วก็หรือจะบริจาคไปตามที่อยู่ของน้องในในในเนื้อข่าวได้นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของ อยากจะช่วยเป็นเงินนะครับเมื่อวานก็ได้ร่วมกับทาง ประธานสถานศึกษาของโรงเรียนอัมพรนะครับคุณครูประจำชั้นและก็ผมเนี่ยไปเปิดบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารทหารไทยที่บ่อไร่นะครับในนามโรงเรียนอัมพรจินตกานนท์นะครับก็จะเป็นบัญชีสำหรับน้องสองคนนี้โดยเฉพาะนะครับ
บริการการบริหารจัดการกองทุนสำหรับน้องนี้เนี่ยมีแนวทางอย่างไรบ้าง
ก็คือแนวทางนะครับหลังจากเปิดบัญชีแล้วนะครับเดี๋ยวผมคงจะต้องคุยกับทางคณะกรรมการโรงเรียนคุยกับผู้บริหารของโรงเรียนอัมพรนะครับว่า คงจะต้อง ออกจำกัดในเรื่องของการเบิกจ่ายนิดนึงนะครับเพื่อควบคุมเงินตัวนี้แล้วก็ น่าจะเกิดประโยชน์กับน้องมากที่สุดนะครับเพราะว่าถ้า เบิกจ่ายกันนะครับในในสิ่งที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเงินตรงนี้มันก็จะหมดไป
อือฮึ
เพราะว่าเพราะว่ารายได้ส่วนนี้มันก็จะเข้ามาแค่ช่วงช่วงหนึ่งนะครับ
อือฮึเมื่อกี้ที่นายกส่งเสียนักเรียนจนจบปริญญาอะไรเนี่ย
อ๋อครับเมื่อวานผมได้รับการประสานนะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านหนึ่งท่านบอกว่าอายุประมาณแปดสิบแล้ว มีลูกสาวสามคนทุกคนจบปริญญาโทหมดแล้วตอนนี้ท่านไม่มีภาระค่าใช้จ่ายนะครับก็อยากจะช่วยเป็นทุนการศึกษาให้น้องทั้งสองคนเนี่ยอยากเรียนถึงชั้นไหนก็จะช่วยนะครับก็เดี๋ยวจะประสานมาทางผมอีกครั้งหนึ่งนะครับครับ
ตอนนี้น้องย้ายข้ามเขตมาอยู่ถึงหนองบอนแล้วทางทางท้องถิ่นทั้งสองที่จะประสานความดูแลครอบครัวนี้ยังไงบ้าง
อ๋อเรื่องเรื่องย้ายย้าย ที่อยู่อาศัยเข้ามาคงไม่ใช่เป็นปัญหานะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเราก็ประสานกันมาโดยตลอดนะครับโดยเด็กมีบ้านอยู่ช้างทูนก็จริงนะครับแต่โรงเรียนเนี่ยมาเรียนในเขตหนองบอนนะครับเราก็ช่วยเหลือกันนะครับคงไม่ได้ทิ้งกันนะฮะเพราะผมก็เพราะว่าเด็กของช้างทูนเองก็มาเรียนที่นี่เยอะนะครับ ก็คงช่วยกันดูแลต่อไปนะครับ
อือฮึ โอเคจ้ะ
นายสมชายกล่าวว่าทางคณะกรรมการหมู่บ้านได้ประชุมและลงความเห็นกันว่าจะแก้ปัญหาให้เด็กเดินทางมาเรียนหนังสือให้ได้ก่อนโดยการหาที่พักให้ โดยใช้ป้อมยามของอพปรเทศบาลตำบลหนองบอนซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนไม่เกินสองร้อยเมตรให้เป็นที่พักชั่วคราวไปก่อนจากนั้นจะหาทางขยับขยาย ด้านนางแต่ได้กล่าวขอบคุณหน่วยงานที่ความช่วยเหลือ
เข้ามาดำเนินการแก้ปัญหาให้ยังไงบ้างคะ
ซึ่งครับซึ่งซึ่งตอนนี้เมื่อวานนี้ก็ได้ไปคุยกับพ่อแม่เด็กนะครับซึ่ง ได้ได้พูดกันกันเบื้องต้นนะให้ว่าตอนเนี้ย ลูกก็เดินทางมาเรียนเนี่ยไกลอย่างเงี้ยถ้าถ้าจะย้ายมาอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเนี่ยเรามีพื้นที่ให้อยู่ที่เนี้ยจะมาอยู่หรือเปล่าเนี่ยทางผู้ปกครองเขาก็ทางพ่อแม่เด็กก็บอกว่ามาอยู่นะตอนนี้เราก็ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านถึงจะจัดสถานที่ให้นะครับมามาอยู่ใกล้โรงเรียนนะครับซึ่ง ตอนนี้เราก็หมดปัญหาเรื่องการเดินทางของเด็ก แล้วก็
ด้านนางแต่ได้กล่าวขอบคุณหน่วยงานที่ความช่วยเหลือ ส่วนผู้ที่ต้องการให้การช่วยเหลือเด็กหญิงชนาพรและเด็กหญิงทศพร สามารถบริจาคเงินได้ที่บัญชีธนาคารทหารไทย สาขาอำเภอบ่อไร่ เลขที่บัญชี สี่ หนึ่ง หก สอง สาม สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า นามโรงเรียนอัมพรจินตกานนท์ที่เป็นการเปิดบัญชีร่วมกันระหว่างโรงเรียน นายกอบต.ช้างทูนและประธานสภาเทศบาลตำบลหนองบอนที่ร่วมกันดูแล ส่วนผู้ที่ต้องการมอบสิ่งของสามารถส่งไปยังโรงเรียนอัมพรจินตกานนท์หรือที่อยู่เลขที่ ยี่สิบแปดทับสอง หมู่ ห้า ตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด คนร้ายงัดบ้านผู้จัดการสยามซูซูกิตราดได้ทรัพย์สินเกือบ สองแสน บาท เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยตำรวจโทอดุลศักดิ์แว่นใหญ่ ร้อยเวรสภ.เมืองตราด ได้รับแจ้งจากนายธวัชชัยคณาทรัพย์ อายุ ห้าสิบหก ปี ผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดสยามซูซูกิตราด ว่ามีคนร้ายเข้ามางัดบ้านขโมยทรัพย์สินภายในบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดทับหกสิบเจ็ด หมู่ สี่ ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราด ที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านร่มเกล้าแลนด์ หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุ พร้อมกับชุดสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดตราด และเจ้าหน้าที่ตำรวจวิทยาการจังหวัดตราด เมื่อเดินทางตรวจสอบบริเวณรอบบ้านพบว่าคนร้ายได้ปีนกำแพงเข้ามา แล้วใช้อุปกรณ์ไม่ทราบชนิดงัดประตูหลังบ้าน ก่อนจะเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินภายในบ้าน โดยได้ทรัพย์สินไปหลายรายการ เช่น สร้อยข้อมือทองคำหนึ่งบาท หนึ่งเส้น แหวนเพชรสองวง รวม หกหมื่น บาท เครื่องเงินโบราณหนึ่งชุด สี่หมื่น บาท เงินสด สามหมื่นห้าพัน บาท พระสมเด็จสององค์ รวม สองหมื่น บาท และพระหลวงตาบัวสามองค์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากนั้นร้อยตำรวจโทอดุลศักดิ์และเจ้าหน้าที่ได้ทำการบันทึกในที่เกิดเหตุ พร้อมกับตรวจสอบลายนิ้วมือของคนร้าย นางราตรีจีนาวนิช พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลตราด และภรรยานายธวัชชัยกล่าวว่า ตนเองและสามีพร้อมกับลูกชายออกจากบ้านไปทำงานและส่งลูกชายตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา โดยมีสุนัขพันธุ์บางแก้ว สี่ตัวเฝ้าบ้าน จนกระทั่งช่วงเย็นลูกชายกลับมาบ้านก่อน ก็ตกใจเมื่อพบว่าบ้านถูกงัด ก่อนที่ตนเองจะเดินทางกลับมาที่บ้านพร้อมกับแจ้งตำรวจให้รับทราบ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
สองโค้ชตราดภูเก็ตประกาศไม่ยอมแพ้กับเกมแรกศึกยามาฮ่าลีกวันในวันนี้ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดนายปิริยวิทย์อัจฉริยะฉายผู้จัดการทีมภูเก็ต เอฟ ซี ทรงยศกลิ่นศรีสุขเฮดโค้ชภูเก็ต เอฟ ซี พร้อมนักเตะเดินทางลงฝึกซ้อมโดยฝึกซ้อมเบาๆก่อนที่จะบอกนักเตะหลังฝึกว่าในนัดแรกที่เดินทางมาเยือนตราดนั้นภูเก็ต เอฟ ซี มีเป้าหมายในการแบ่งแต้มกลับบ้านเป็นอย่างน้อยพร้อมทั้งกระตุ้นนักเตะทุกรายก่อนทำการแข่งขันวันนี้ด้านโค้ชเกี้ยงนราศักดิ์บุญเกลี้ยงเฮดโค้ชตราด เอฟ ซี บอกว่าในนัดแรกที่ตราด เอฟ ซี จะลงเล่นนั้นได้ตั้งเป้าหมายไว้เพียงอย่างเดียวคือต้องคว้าสามแต้มเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมและเพื่อแฟนบอลชาวตราด เอฟ ซี ที่เข้ามาชมในนัดแรกวันนี้ ขณะที่นักเตะตราด เอฟ ซี รายนี้บอกว่าทุกคนในทีมพร้อมที่จะลงเตะกับภูเก็ต เอฟ ซี และจะนำสามแต้มแรกกลับมาให้ชาวตราดให้ได้
ครับตอนนี้ทีมพร้อมสำหรับการลงแข่งนัดแรกของซีซั่นนะครับนักเตะก็พร้อมพร้อมมากเขารอวันนี้เขารอวันนี้มานานแล้วครับแล้วเขาก็เตรียมตัวมานานเรามี pre-season ที่ดีนะครับแล้วนักเตะก็พร้อมครับ
คิดว่าวันนี้ที่มาเยือนตราดเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ยังไง
เราต้องได้แต้มกลับบ้านครับทุกๆนัดที่นักบอลเล่นเนี่ยเขาต้องคิดว่าเราจะชนะแต่ว่าในการมานอกบ้านตราดมันก็ไม่ง่ายนะครับเพราะมีกองเชียร์แต่ว่านักบอลพร้อมนะครับอย่างน้อยต้องได้แต้มกลับไปเขาคิดว่าเขาต้องได้แต้มกลับไปครับ
จะแก้เกมเขายัง
ครับเขาเขาเป็นโค้ชที่ดีครับแต่ว่าระบบ สี่ สี่ สอง นะครับเรามาด้วยอีกระบบหนึ่งเพื่อมาแก้เกมของเขานะครับเขามีนักเตะที่ดีไกลกิติที่เราต้องคอยจับจับตานะครับอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของกองหลังของผม นะครับที่เขาเขาต้องพร้อมขึ้นมาดูแลตรงนั้นถ้าเกิดเขาดูแลไกลกิติได้นะครับ น่าจะไม่มีปัญหา
พรุ่งนี้ตั้งเป้าหมาย
ในบ้านก็ก็ตั้งเป้าหมายว่าคือต้องสามแต้มต่อหน้าแฟนฟุตบอลจังหวัดตราด เราก็อยากให้แฟนบอลจังหวัดตราดมีความสุขกับการที่เข้ามาชมมาเชียร์อ๋อพรุ่งนี้เราก็เราก็จะต้องเล่นเกมรุกเป็นหลักพรุ่งนี้เราจะเล่นเกมรุกเป็นหลัก
ภูเก็ตประกาศว่าจะเก็บแต้ม
อ๋อมันก็ของธรรมดาแหละครับใครๆเข้ามาเขาก็ต้องมาประกาศว่าจะต้องมีสามแต้ม ครับก็พยายามจะทำให้กองเชียร์ของฟุตบอลตราดเนี่ยมีความสุขแฟนคลับมีความสุขกันทุกๆคนครับเชิญชวนแฟนฟุตบอลของตราด เอฟ ซี นะครับมาให้กำลังใจนักเตะ ก็นักเตะจะวิ่งจะสู้มีกำลังใจก็อยู่ที่แฟนคลับที่จะเป็นพลังหนุน ให้นักเตะ สู้แล้วก็สร้างความสุขให้กับแฟนคลับของตราด เอฟ ซี ครับ
ปฏิบัติการที่ สองสาม ฝึกอบรมกำลังประชาชนตำบลชายแดน จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนจันทบุรีและตราด ที่วัดอดุลราชพัฒนาพลเรือตรี เกรียงเดชรัตนปัญญากุล ผู้อำนวยการศูนย์จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนจันทบุรีและตราด เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมกำลังประชาชนตำบลชายแดน โดยมีนาวาตรีชัยฤทธิ์สุวรรณศิลป์หัวหน้าชุดปฏิบัติการที่ สองสาม บ้านไม้รูด และประชาชนในตำบลคลองใหญ่ให้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน จากการที่ศูนย์จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ ชายแดนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจจัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบในครั้งนี้ดำเนินการฝึกกำลังประชาชนตำบลชายแดนเพื่อต้องการให้ประชาชนมีความรู้ตระหนักถึงภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้น และมีความสามารถในการป้องกันตนเองและหมู่บ้าน ปลอดภัยจากการคุกคามทุกประเภท ตลอดจนการสนับสนุนทางการทหารให้มีประสิทธิภาพทั้งภาวะปกติและไม่ปกติ หรือส่งเสริมให้มีการจัดตั้งกลุ่มอาสาสมัคร เพื่อสนับสนุนการฝึกอบรมของส่วนราชการ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ตลอดจนการปลูกจิตสำนึกให้เกิดความรักและความหวงแหน โดยการฝึกอบรมในครั้งนี้มีทั้งภาคทฤษฎี ปฏิบัติการฝึกอาวุธจากการยิงปืนท่าต่างๆ รวมทั้งการนัดหมาย แบ่งหน้าที่พร้อมกับการรับสถานการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดหมาย โดยการฝึกอบรมในครั้งนี้มีทั้งสิ้น สาม วัน เจ้าตราดออกประกาศเตือนผู้จำหน่ายแสดงราคาจำหน่ายปลีกสินค้าดอกกุหลาบ นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่า ขณะนี้เป็นช่วงใกล้เทศกาลวาเลนไทน์ที่มีผู้บริโภคนิยมจัดซื้อดอกไม้สดหรือดอกกุหลาบมอบเป็นของขวัญอวยพรให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ตนรักเคารพและนับถือดังนั้นเพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปตามกฎหมายและเป็นธรรมต่อผู้บริโภคจึงได้ออกประกาศให้ผู้จำหน่ายแสดงราคาจำนวนในการจำหน่ายปลีกดอกไม้สดโดยเขียนพิมพ์หรือกระทำให้ปรากฏด้วยวิธีอื่นบนแผ่นกระดาษแผ่นไม้แผ่นกระจกผนังหรือวัสดุอื่นและแสดงไว้ที่สินค้าที่จำหน่ายหรือบริเวณใกล้เคียงสินค้าโดยเห็นตัวเลขและภาษาใดก็ได้แต่ต้องมีตัวเลขอาราบิกให้เห็นอย่างชัดเจนตรงกับราคาที่จำหน่ายยกเว้นกรณีจำหน่ายให้กับผู้ซื้อต่ำกว่าราคาจำหน่ายปลีกที่แสดงไว้และห้ามผู้จำหน่ายฉวยโอกาสขึ้นราคาโดยไม่เป็นธรรม ทั้งนี้หากฝ่าฝืน อาจมีความผิดตามมาตรา สี่สิบ แห่งพรบว่าด้วยสินค้าและบริการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และหากฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามประการที่สาม อาจมีความผิดตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นายอำเภอคลองใหญ่ร่วมประชุมคณะผู้บริหารสมาชิกและข้าราชการเทศบาลตำบลหาดเล็ก ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลหาดเล็กนายสมชายกิมสร้อยรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหาดเล็กและคณะผู้บริหารสมาชิกและข้าราชการสำนักงานเทศบาลตำบลหาดเล็กนางสุภรักษ์นินชวีปลัดเทศบาลตำบลหาดเล็กพร้อมด้วยผู้บริหารสมาชิกและข้าราชการเทศบาลตำบลหาดเล็กให้การต้อนรับและประชุมร่วมกับนายชัยวัฒน์ โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่คนใหม่ สำหรับการเดินทางมาของนายอำเภอในครั้งนี้ เป็นเพื่อการพบปะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่หลังเข้ารับตำแหน่งใหม่ และมอบนโยบายต่างๆให้กับเทศบาลตำบลหาดเล็กเพื่อเร่งการพัฒนาท้องถิ่นในพื้นที่เทศบาลหาดเล็กให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและการท่องเที่ยว ซึ่งนางสาวกันนิกาบุญเหมะรองปลัดเทศบาลหาดเล็กเป็นผู้บรรยายสรุปในพื้นที่และได้มีการประกาศให้เขตพื้นที่เศรษฐกิจมีการเตรียมความพร้อมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเยี่ยมเยียน
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร